ม้าของข้า โถ่เว้ย
อะไรกันเนี่ย
เออข้าพเจ้านาคาตาเชโบ มาเยี่ยมญาติที่เมืองแปร ข้าพเจ้าถูกคนพาลชิงเงินและม้าไป ข้าพเจ้าจึงขอร่ายรำดาบเพื่อเป็นแทนค่าแรกอาหาร
อ้าวอย่างนั้นเอาเลยเอาเลยเอาเลยถ้าลำสวยข้าจะเป็นคนเลี้ยงเหล้าเลี้ยงกับ
พี่ชาย ทำเพลงให้ข้าได้รำเพลงนะ
อ๋อได้สิ
ขอบใจพี่สาว ขอบใจมากพี่สาว ขอบใจมากป้า ขอบใจมากป้า ขอบใจมากค่ะ ขอบใจมากป้า ขอบใจมาก ขอบใจมากป้า ขอบใจมาก
เอาเล่าสักหน่อยไหมหน่อย
ไม่ ไม่พี่ชาย
ไอ้หนุ่ม ฉันมีเงินให้เจ้า มากกว่าที่เจ้าได้เมื่อกี้นี้ เพียงแต่ว่า
ท่านต้องการสิ่งใดตอบแทน
ดาบนี่ไง ขายให้เรา โอ้ยดาบเนื้อดีๆอย่างนี้เราอยากได้ มาดิ เอามา
นี่นี่ไปดูอะไรกันทางนั้นสิ ท่านหยุนว่างมาพอดี
มีอะไรเหรอท่าน
ไขลูครูดาบชาวมอญกำลังไล่ต้อนเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเพื่อชิงดาบของเจ้าหมอนั่น
ถ้างั้นเราต้องรีบไปดูมันหน่อยแล้วมันจะเป็นอันธพาลอีกหรือไงเนี่ย
งั้นก็รีบไปสิ
ผู้ใด
ข้าพเจ้าหานแปล
คิดว่ามีฝีมือมากแล้วใช่ไหมถึงกล้ามารับดาบข้า
เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งกล้ามากนักเหรอ ถึงได้ลอบกัดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ถ้าท่านคิดจะเอาทองมาลูบกระเบื้องเช่นนี้เนี่ย หาควรไม่ อย่าไปสนใจพวกนี้ดีกว่า
นี่ท่านสอนวิญญาท่านไม่ห้ามไหมนะ วันนี้ วันนี้คือวันตายของเอง เมื่อไรก็ได้ ดีเลยไหมเดี๋ยวนี้เลยใครรู้
ทาน กลับ ครูท่าน
ฟังกันก่อนมึง
ไอ้หนุ่มขึ้นมา
ฟังกันก่อนมาได้เลย
<laughs> นี่พี่ท่านเก่งมากนะที่ช่วยไอ้หนุ่มคนนี้ไว้ได้ <laughs> เอ้าเฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ย เย็นไว้ก็ได้จะนุ่ม รับรองหมดไม่มีใครแย่งเจ้ากินได้หรอก อ้าวน้ำ ข้าวอีกไหม
ไม่ไม่ ข้าพเจ้าอิ่ม
อืม ทีนี้เราคงจะคุยกันได้แล้วสินะ นาคาตเชโบ ว่าที่เจ้ามาแปรเนี่ย ด้วยเหตุอันใด
ข้าพเจ้า มาตามหาเจเด็ดชาวตองอู ได้ข่าวว่ามาอยู่เมืองแปร ได้ดีมีปลื้ม จนลืมคุณเมืองมารดา ข้าพเจ้าขอบใจท่านขุนวังข้าพเจ้าลาละ
ช้าก่อนเจ้าหนุ่ม หยุดให้เราก่อน
ท่านมีอะไรอีกหรือ
เรานี่แหละ คือจะเด็ดชาวตองอู ผู้ที่เจ้าตามหาไง